สวัสดี วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ ก็จะอธิบายว่าเงินของอเมริกาเนี่ย พวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ย มันต่างกันยังไง หมายถึงว่าแบบค่าของเงิน ก็คือเหรียญนี้ เหรียญเพนนี มันมีค่าเท่ากับ1เซนต์ คือเหรียญเนี้ยยังบอกมีเขียนว่าแบบ1เซนต์ แต่แบบเหรียญอื่นๆอ่ะ จะไม่บอกว่าแบบอันนี้กี่เซนต์ อันนี้กี่เซนต์ คือบางทีอ่ะ คืออย่างเหรียญ5เซนต์อ่ะ ยังใหญ่กว่าเหรียญ10เซนต์ คือจำง่ายๆแล้วกันว่าแบบ1เพนนีอ่ะเป็นสีทองแดง เหรียญเพนนีอ่ะเป็นสีทองแดง ส่วน5เซนต์ นี่คือเหรียญ5เซนต์ เขาเรียกว่า nickel one nickel เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ตรงนี้ว่าสะกดยังไง แล้วก็อันนี้เหรียญ10เซนต์ เล็กกว่าเหรียญ5เซนต์ เรียกว่า one dime D I M E ให้ดูข้างหลัง โอ้ยกลับด้านแป๊บนึง แล้วก็เหรียญ25เซนต์ เขาเรียกว่า quarter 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 มันแปลประมาณแบบ1ส่วน4เพราะฉะนั้น1ส่วน4ของ1ดอลลาร์ก็คือ25เซนต์ ก็ด้านหลัง แล้วก็ให้ดูไซส์ เดี๋ยวเราจะเรียงจากค่าน้อยไปมากให้ดู จะเป็นอะไรประมาณนี้ ก็1เพนนี1เซนต์ อันนี้5เซนต์ ใหญ่กว่า10เซนต์ อันนี้5เซนต์ อันนี้10เซนต์ และอันนี้ก็25เซนต์ ใหญ่สุด 25เซนต์จะใหญ่สุด ไซส์ประมาณเหรียญ5บาทไทยอะค่ะ โอเค แล้วก็ต่อเป็นธนบัตร จริงๆ อันนี้ก็ไม่ยากแล้วนะ ก็อันนี้ก็ตามตัวเลขเลย อันนี้ก็1เหรียญ อันนี้ก็5เหรียญ ก็จะมีแบงค์อยู่1เหรียญ 5เหรียญ 10เหรียญ 20 แล้วก็100 ก็จะเป็นอย่างนี้ 1ธนบัตร1ดอลลาร์ อันนี้ก็5เป็นรูป อับราฮัมลินคอล์น อันนี้เป็นจอร์จวอชิงตัน และด้านหลังลืมให้ดูด้านหลังของเหรียญหนึ่งเอ้ย หนึ่ง ตรงเนี้ย ที่ตาตรง พีระมิดอะ ที่มันไม่ติดไปเลยอะบนพีระมิดแล้วเป็นรูปตาคือเขาบอกว่าประเทศนี้ยังพัฒนาได้อีก ก็จะไม่หยุดพัฒนา แล้วก็นี่คือเหรียญนี่คือ$1จากนั้นก็$5ที่เราให้ดู แล้วเมื่อกี้ก็ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลัง โอเค จากนั้นก็10เป็นอย่างนี้แล้วก็ด้านหลังเป็น White House White House ใช่ แล้วก็แบงค์20แบงค์ธนบัตร20ดอลลาร์ ก็เป็นอย่างนี้ โอเค แล้วก็สุดท้าย อันนี้เป็นรุ่นเก่าแบงค์100เหรียญแบงค์$100รุ่นเก่าและอันนี้รุ่นใหม่ คนเดิมแต่ว่า เป็นอย่างนี้ เป็นแบบสีแบบออกฟ้าๆเขียวๆแบบยังไง แล้วก็รูปด้านหลังเหมือนกัน ทั้งสองแบงค์ อันเก่าอันใหม่เหมือนกัน ก็แค่นั้นแหละค่ะ100เหรียญ ก็ มันจะมีเส้นๆตรงกลางอะที่เป็นแบงค์อันใหม่กับอันเก่าที่ต่างกัน โอเค สรุปคือเดี๋ยวเราเขียนระบุไว้ให้ข้างล่างว่า แต่ละเหรียญแต่ละอันอะที่เรียกไม่เหมือนกันมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็ไปแหละบ๊ายบาย